Ladies and gentlemen, introducing a Hungarian warrior fighting out of the blue corner, 18 years of age, running at Sinbi Muay Thai Gym, Patrik Szana.
พ่อแม่พี่น้องกำลังใจคนไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your Thai warrior tonight, representing นครราชสีมา Shearer ต่อโครกลึก
เห็นนักชกจากประเทศฮังการีครับ PATRIK SZANA ครับ นักชกชาวฮังการีในวัย 18 ปีเท่านั้น ส่วนสูง 173 เซนติเมตรมาประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรกครับ สังกัดค่ายมวยซิมบีมวยไทยครับ นะครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงนั้นเชียร์เลอร์ตอกลกลึกครับ ชื่อจริงชื่อนายรักชาติช้อนจันทึกครับขุนเข่าจากสีคิ้วครับจากตำบลวังรงใหญ่ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาในวัย 30 ปี กระดูกประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ 3 ฟอร์มหลังฝากผลงานไว้ชนะ 2 แพ้เพียง 1 จากตอกกลึกนครราชสีมา สังกัดค่ายมวยซินบีมวยไทยครับ โดยคุณ ตอนต้องบอกว่านายหัวสิงห์ครับหรือว่าตอปะตักครับ บอกว่าเป็นค่ายมวยที่ได้รับความนิยมนะครับจากชาวต่างชาติมากมายครับ ที่ภูเก็ตแล้วครับเอาละครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูผลผลิตจากซิมบีมวยไทยครับจะเป็นอย่างไรเอาละครับ รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับ
นี่ครับ เด็กหนุ่มกำลังร้อนแรงครับนักชกมุมน้ำเงินจากฮังการีเข้าไปทักทายไปก่อนครับจับวงในเข้าไป
เดี๋ยวดูนี่ครับแม่เหลี่ยมเข่าจากสีคิ้วเหรอครับเจอเหลี่ยมของทางด้านนักชกจากฮังการีเล่นงานไปก่อน
นี่ครับกล้าแลกกล้าบวกกล้าลุยครับครับแพทริกเติมเต็มมาหลายชุดหลายช็อตด้วยกันครับ
นักชกต่างชาติเนี่ยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนานครับ จะใช้ความรวดเร็วเล่นงานก่อนเลยครับ อยากยกซ้ายเข้ามาพยายามจะเขี่ยล่าง ขวางเอาไว้เสียบด้วยซ้ายก่อนครับทางด้านแพทริก
แกมาหลายชุดครับมีขวางมีแทงมีฟันเข้าไปครับ ทางด้านเชียร์เลอร์ต้องระวังให้ดีครับ เปิดฉากรับอาวุธแบบนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงครับ
โยกมาหลอกถีบเลยครับเชียร์เลอร์ขยับเดินเข้ามา เริ่มจะหัวร้อนแล้วครับไล่ไม่จนกระดานแบบนี้ครับอุ้ยโดนสับศอกขวาเชียร์เลอร์ประกบใน ฟันด้วยศอกซ้ายคืนเข้ามาไล่แขนจับในได้แล้วหาจังหวะตีไม่ได้แม่เป็นทางด้านเจ้าแพทริกครับที่ชิงตีก่อนครับ
นี่นะครับแลกกันไปเลยครับวงในแพทริกมีเสียบมีสับครับเอาทุกลูกครับแพทริกสู้ทุกลูกครับโต้ทุกระยะเหมือนกัน
ต้องบอกว่านอกเหนือจากมีความ ผิวนะครับ และยังมีอาวุธที่หลากหลายอีกด้วยครับนี่ครับขวางแทงด้วยซ้ายโอ้ขวางทางด้านเชียร์เลอร์กดมาแทงเลยครับทางด้านแพทริกซาน่า
นี่แหละครับให้สุรูสบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ครับแพทริกมาวันนี้บอกว่าไม่ธรรมดาครับคุณหลีจิ้งครับ
โอ้โหเอาละครับ ลูกศิษย์ของนายหัวสิงห์ครับ ต่อปาตักครับเอาละครับขยับเข้ามาฟันด้วยศอกขวาครับเชียร์เลอร์ตีด้วยเข่าซ้าย ต้องไล่ให้จนกระดานก่อนครับ
นี่ครับเชียร์เลอร์นับจากนี้ไปนี่จะหลุดจะรวมไม่ได้ครับ ได้เห็นฤทธิ์เดชได้เห็นพิษสงของด้านแพทริกมาพอสมควร
เกี่ยวมาแทงซ้ายครับทางด้านเชียร์เลอร์ ตีด้วยเข่าขวา ตั้งไว้ครับนี่ครับจังหวะสวนของทางด้านแพทริกวงในก็มีครับ
โต้ทุกลูกกล้าเข้าไปเสียบซ้ายครับทางด้านเชียร์เลอร์เอาละครับเอาจริงเอาจังมากขึ้นครับเดินเข้ามา
โอ้ยแต่จังหวะนี้ครับ แตะแล้วแทงครับโดนเข้าไปบริเวณกระจับครับ โอ้ต้องสูงกว่านี้หน่อยครับทางด้านเชียร์เลอร์
เอาละครับปรับองศานิดนึงครับ ขยับไปห่างๆนะครับบริเวณกระจับอ้าว เชียร์เลอร์ก็พยายามเดินต่อครับเริ่มทำได้
โอ้ยเอาเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โดนดักเสียบเข้าไปครับ โอ้ร่วงเลยครับ
นี่นะครับ
เก๋าๆอย่างทางด้านเชียร์เลอร์ครับเสียนับ ไปแล้วครับ
นี่แหละครับน้อยครั้งครับที่เห็นเชียร์เลอร์โดนนับครับนี่นะครับไม่ธรรมดาครับแพทริกวันนี้
โอ้เดินบี้ต่อเลยครับแพทริกได้มาหนึ่งนับครับตุนเอาไว้ จับในขวางเอาไว้ก่อนครับเชียร์เลอร์ แพทริกเสียบซ้ายไม่แต่งตัวนานนะครับทางด้านแพทริก ครับกดเอาไว้ครับเชียร์เลอร์ต้องประคองตัวเองให้ผ่านพ้นจากยกนี้ไปให้ได้ก่อนครับครับตบด้วยฮุกขวาครับแล้ววางด้วยแข้งซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียวครับพุทธครับดูครับปักศอกมาก่อนครับด้านแพทริก โอ้ฉาบฉวยเก่งเหลือเกินครับดูนะครับแทงด้วยซ้ายครับจุกครับ จังหวะกดมาแทงเข้าลิ้นปี่ครับโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูครับยกที่2จะแก้เกมได้หรือเปล่าครับ
ครับเชียร์เลอร์โดนไป1คะแนนครับต้องเล่นเกมมากขึ้นไล่ที่เข้าหาอาแล้วครับชักศอกกลับครับด้านแพทริกไม่ธรรมดาครับวันนี้
เอาละครับจับในขวางตีด้วยขวาครับแล้วงัดด้วยศอกครับด้านเชียร์เลอร์เดินเครื่องหนักแล้วครับ
ครับต้องเรียก1คะแนนขึ้นมาให้ได้ครับเชียร์เลอร์เดินควบเต็ม steam ครับตอนนี้ครับ
ตบด้วยฮุกขวาครับเชียร์เลอร์โดนเข้าไปมันนี่ครับ จะเดินเนี่ยก็โดนเบียดเอาไว้ครับเอาละครับศอกขวาของเชียร์เลอร์จู่โจมเข้ามาแล้วเสียบด้วยซ้าย วงในขวางเอาไว้แทงด้วยซ้ายครับทางด้านเชียร์เลอร์
ครับส่วนทางด้านแพทริกก็โต้ทุกระยะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนี่ครับมีชักศอกขึ้นมากดลงมาแล้วโอ้โหนี่ครับโหนเอาไว้ครับทางด้านแพทริกแม่กดลงมาสวยงามครับจังหวะนี้
เอาละครับ เชียร์เลอร์จี้เข้ามาเกี่ยวไว้วางด้วยแข้งขวาครับ เดินหน้าบุกตะลุยต่อครับเชียร์เลอร์ ขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายครับแพทริก
นี่แหละครับแพทริกก็อย่าไปถอยมากครับหนึ่งแทงที่ได้มานี่ถ้าเกิดถอยมากนี่โดนแซงได้ง่ายๆเหมือนกัน
นี่ครับแกรอจังหวะชักศอกกลับได้สวยนะครับธนาแพทริกแล้วก็โดดเตะเลยครับ เอาละครับเชียร์เลอร์ไล่บี้ต่อจับได้แล้วจังหวะจะขย่มนะช้าครับ
นี่แหละครับแพทริกวันนี้ก็ออกอาวุธได้ไหลลื่นครับเติมเกมได้ตลอดนะครับเอ้าโอ้ยสับศอกมาเมาครับเชียร์เลอร์อีกครั้งที่โดนอาวุธครับ
โอ้นี่ครับเผลอไม่ได้ครับศอกก็มีครับทางด้านแพทริกครับเชียร์เลอร์ต้องแก้ตัวด้วยลูกตีเข่าครับ
ครับต้องเข้าสู่ในให้ได้ครับเชียร์เลอร์กระพริบตาไม่ได้เด็ดขาดครับแพทริกวันนี้มาด้วยความหลากหลาย
ไล่ตอนเข้ามาศอกกลับอีกแล้วครับแม่เฉียดไปเฉียดมาครับทางด้านเชียร์เลอร์ครับตัดล่างเชียร์เลอร์แม่ยังยืนได้ครับ เดินจริงครับแต่ว่าอาวุธนั้นยังขาดหายครับทางด้านเชียร์เลอร์
นี่ครับเผลอเมื่อไหร่ในแพทริกมีสับศอกตลอดครับพยายามหักให้ลงแล้วครับแม่ใช้เหลี่ยมติดหักล้มลงไปครับทางด้านแพทริก
โอ้โหแล้วเหมือนจะแตกนะครับบริเวณหางคิ้วซ้ายของเชียร์เลอร์ครับ ครับแพทริกค้ำซ้ายเอาไว้ขยับวางด้วยแข้ง ตอนนี้เริ่มจะช้าลงครับทางด้านเชียร์เลอร์เกี่ยวมา แทงด้วยขวาถึงหน้าเลยครับเอ้ายังพอแก้ตัวได้ครับทางด้านแพทริก
นี่ครับเชียร์เลอร์ได้มา1 เมตรครับสุดท้ายไปโดนหักล้มลงไปต้องมานับหนึ่งมาครับเชียร์เลอร์
ครับต้องเบียดเลยครับ โอ้ต้องกู้หน้าให้ได้ครับตัวเองนั้นเสียนับมาในช่วงยกแรกครับ
นี่ครับเชียร์เลอร์เล่นเกมขึ้นมาครับแพทริกจะใจเย็นก็ไม่ได้ครับแล้วครับเชียร์เลอร์ควบในได้ ตียังตีไม่ได้ครับแต่งตัวช้าไปหน่อย
โอ้นี่ครับ ตัวเองก็ช้าลงไปเหมือนกันครับเชียร์เลอร์ เอาละครับ เจอนักชกร่างกายสดๆแบบนี้ครับ วางด้วยซ้ายเกี่ยวมาทิ้งด้วยศอก แล้วขยับบวกไม่บวกวางด้วยแข้งเลยครับตอนเชียร์เลอร์
เอาละครับวางเขาเต็มชายโครงครับเชียร์เลอร์เริ่มแรงขึ้นมาครับเกมการชกมีความต่อเนื่องมากขึ้นครับ
เอาละครับกระแทกด้วยขวาตบด้วยซ้ายครับแพทริก ครับเดินหน้าเบียดมาผัดกันลุกผัดกันรับครับแล้วเขี่ยล่างไม่ลงเชียร์เลอร์ตั้งกำแพงเอาไว้ สกัดเอาไว้ก่อนครับ กรรมการพิพัฒน์มั่นคงแยกออกมา แล้วหมดยกที่2ครับพักกันก่อนครับ เอาไปจนถึงวันพฤหัสบดีทั้งรายการ Max มวยไทยมวยไทยไฟเตอร์และ The Global Fight Champion Challenge รอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่ครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเสียนับไปในยกแรกเชียร์เลอร์ก็พยายามจะกรีธาทัพเข้าใส่ยกที่2ก็พอได้กำไรคืนมาบ้างครับแต่เดี๋ยวมาดู3นาทีการตัดสินครับ
นี่ครับยกนี้ยังคงต้องเดินต่อตามเคยครับทางด้านเชียร์เลอร์ใจเย็นไม่ได้ครับจัดในต้องรีบตีเอาละครับจะหักจะตีนี่โดนหักทิ้งตลอดครับเชียร์เลอร์
ไล่ตอนมาเกี่ยวแล้วเข็นเสียบด้วยซ้ายครับเชียร์เลอร์แพทริกเด้งด้วยซ้ายคืน ต้องบอกว่าเป็นนักชกต่างชาติที่ชกด้วยนี่ยากเหมือนกันครับ
เป็นนักมวยที่กัดง่ายๆครับออกอาวุธไหลลื่นแล้วก็เรียกว่าอาวุธมีครบเครื่องครับจับทางลำบากเหมือนครับวันนี้เชลเลอร์
เอาละครับโยกเข้ามากระแทกซ้ายวัดระยะขยับหลอกโดนแข้งก่อนเลยครับเชียร์เลอร์ แม่หลอกไม่ได้ครับพอจับแล้วตีไม่ทันซะด้วยครับเชียร์เลอร์
แล้วกว่าจะจับได้ก็รับอาวุธไปเยอะพอสมควรครับเชลเลอร์วันนี้เรียกว่ายังคลำทางไม่ค่อยถูกครับ
อ้าวจังหวะนี้จะหักเขาครับทางด้านแพทริกตัวเองก็เสียหลักล้มลงไปเองด้วยครับ สับด้วยศอกซ้ายครับเชียร์เลอร์ ตามเอาไว้โถมเข้ามาแล้วเสียบในครับแพทริก พยายามจะขวางตีแล้วเทเลยครับ
โอ้นี่แหละครับ <laughs> เหลี่ยมมวยไม่ธรรมดาครับทางด้านแพทริกเหลือร้ายครับวันนี้มาสู้แบบครบสูตรครับ
งัดด้วยศอก ไล่เข้ามาเชียร์เลอร์พยายามจะเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเอาละครับจังหวะแทงยาวๆของทางด้านเชียร์เลอร์เริ่มมาอีกครั้งครับ
เอาละครับเริ่มแทงเจ็บๆครับทางด้านเชลเลอร์ก้าวเข้าไปเสียบที่ทำได้ดีเหมือนกัน
แพทริกสับด้วยศอกบวกเข้ามาอีกครั้ง นี่ครับต้องไล่ให้จนกระดานนะอย่างที่เรียนเอาไว้แต่เหมือนตอนนี้เนี่ยยังไล่ไม่จนครับ
ครับยังต้องพยายามในการเดินทำเกมต่อไปครับเชียร์เลอร์เวลาจะพอมีเหลือครับ
จังหวะบวกศอกซ้ายเข้ามาทิ้งด้วยศอกขวาของทางด้านแพทริกครับ เชลเลอร์สับซ้าย เอาละครับเริ่มจะช้าลงไปโดนเล่นงานฐานล่างเลยครับเชียร์เลอร์ได้ช้าไม่ได้นะครับแพทริกออกอาวุธได้หลากหลายครับ
เตะขวามาครับเชียร์เลอร์โดนกวาดล้มสิครับแบบนี้แม่ไปเตะช้ายกแข้งช้าไปโดนสำเร็จโทษจนได้ครับ
เอาละครับเชียร์เลอร์ หาจังหวะแพทริกกระแทกด้วยซ้ายงัดด้วยศอกขวาอีกที จับในเอาไว้ <laughs> บรรเลงเพลงเข่าไม่ได้ครับ
ก็เรียกว่าออกได้ไม่ได้ดังใจครับเชียร์เลอร์ก้าวเข้าไปสับศอกซ้ายครับหวังจะเรียกแผลแตกแผลนอกให้ได้
เอาละครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายเชียร์เลอร์พยายามจะแย่ด้วยขวาเข้ามาครับ จับได้ไหมสับก่อนเลยครับแพทริกก็ตีตาม จังหวะหลักเหลี่ยมวันนี้เป็นนักชกจากฮังการีที่ทำได้ครับ
มีเด้งมีตีมีผลักออกครับทางด้านแพทริกเชียร์เลอร์ก็ยังไม่ท้อครับเดินเกมต่อไป
เอาละครับกรรมการเตือนแล้วครับจะมาติดชึ่งจะมาถอยเชิงนี้ไม่ได้ครับเอาละครับศอกขวาของทางด้านเชียร์เลอร์ ไล่เข้ามาซ้ายของแพทริก
โอ้ก็มีลุ้นอยู่ที่ศอกครับท่านเชียร์เลอร์มีหลายหลายจังหวะครับที่งัดศอกมาเรียกว่าหวังจะพลิกเกมให้ได้ครับ
เราถีบด้วยขวาครับวางด้วยแข้งเติม เชียร์เลอร์นี่แหละครับพอช้านั้นการตัดสินใจเนี่ยเป็นปัญหาเลยครับ แข้งและอาวุธของทางด้านแพทริกเลยครับกับพิกัด 65 กิโลกรัมระหว่างไทยกับฮังการีครับ เกมนั้นบีบครับท่านผู้ชมครับ ในวัย 30 ปีของเชียร์เลอร์ครับไปพลาดโดนนับในยกแรกเลยครับทำให้ยก 2 และ 3 ของเขาต้องเดินหน้าบุก แต่ว่านี่แหละครับไล่ไม่จนจริงๆครับรวดเร็วครับทางด้านแพทริกเอาละครับไปฟังการตัดสินบนเวทีกันก่อนครับ
All right, ladies and gentlemen, before we go to the judge decision, let's check out the bonus round. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Patrick Sana.